ยายเบมินทำหน้าเหวี่ยงมากเนี่ยบอกแล้วอย่าทำหน้าเฉยพูดกี่รอบกี่ครั้งแล้ว ว่าเวลาขายของอย่าทำปากความเนี่ยชอบทำปากความ
อย่าทำปากคว่ำเข้าใจไหม เออเห็นไหมพี่เขาทำหน้าสลักสลวยขนาดเนี้ย
ช่วยสอนน้องหน่อยนะ
อืม
น้องอ่ะ ยังใหม่วงการมาก น้องไม่ทันคนหรอก
เดี๋ยว
ลูกของแม่เป็นเด็กใส่ซื่อ
อ่า
เป็นเด็กไม่ทันคน
ลูกฉันเป็นคนดี
ทำไมแม่กอดลูกไม่ยิ้มล่ะ
แล้วทำไมทำปากความด้วยอ่ะ อีนี่ไลฟ์กูเหรอ รักแม่ไหม กอดแม่สิ
เนี่ยคนที่กำลังจะประกวดมิสแกรนด์เลยดูไว้ดีเปลี่ยนใจยังทัน
โอ๊ย
นี่ค่ะเดี๋ยวไม่ได้เชิญชวนหรอ
กอดแม่ไม่ยิ้มเลยนะลูก
เออ
ลูกกอดแม่ไม่ยิ้มเลยเอาใหม่กอดแม่แล้วยิ้ม
ภาพนี้ยังชัดเจน
อุ้ยทำไมชนะตัวสั่นอ่ะเป็นอะไรกลัวอะไรเขาอ่ะ
ผ่านมาก่อนบอกไป
อ๋อเหรอ
โอเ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 อลูกสาวแม่ ลูกของแม่ทั้งนั้นนี่ก็ลูก
แม่แอนนาแล้วเขามาเป็นลูกแม่ได้ไงอันนี้สงสัยฮะ
นี่ลูก นี่ลูกเขย ลูกเขย เพราะว่าอุ้มเนี่ย ลูกสาว
อ๋อ
อันนี้เป็นลูกเขย
ลูกเต็มบ้านเต็มเมือง
ไม่แต่ล่าสุดไม่ใช่ลูกเขยคนนี้ลูกสะใภ้
ฮะ
ไหนเนี่ยรู้ไหมเหรอ
อ๋อในซีรีส์เหรอ
อุ้ยมาพูดดิฮะ
อะไร
ลิเกไงล่าสุดอะ
ยังไงอ่ะ
ลิเกไง
เออเดี๋ยว
ลิเกอะที่ไปจุ๊บปากกันอะ
อ๋อลิเกเหรอ
เดี๋ยวนี้โดนจับสลับ
มีด้วยเหรอ
จุ๊บเลยจุ๊บเห็นเห็นเลย
เนี่ยกลุ่มปิดชอบทำอะไรแบบนี้นะตลอดเลย กลุ่มปิดชอบมีเซอร์ไพรส์นะไม่รู้เรื่องเลย